วันนี้พี่เอกพามาเที่ยวครับพี่เอกพามาเที่ยวอันนี้เขาเรียกแม่น้ำอะไร
แม่น้ำอะไรตรงเนี้ยแม่น้ำจันทร์มันมันเป็นเปิดข้าว
มันบอกจระเข้ น้ำมันหมดพอดีครับ
อยู่ไกลแค่ไหนก็ต้องเอามา
มอไซค์ก็อยู่นู่น
นะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาออกกัน
โอ้อยู่อยู่กับทุ่มแบนโค้งเครื่องผมหิ้ววันนี้หมดเลยนะสิบแปดอะไรพวกนี้
เห็นอยู่ในบ้านนะ
น้ำอะไร น้ำอะไร
นี่ครับ เฮ้ยน้ำมันมีเปล่าน้ำมันมีเปล่า
ช่วยกันพาย
ช่วยช่วยกันมาเนี่ย
เนี่ยอันเดียวแล้ว
ไปครับคุณผู้ชมฮะ เอ๊ะคันนี้เขาเรียกแม่น้ำอะไร
แม่น้ำอะไรตรงเนี้ยแม่น้ำจันทร์มันมันเป็นเปิดท่าทะเล
อ๋อ
มันไปทะเลแล้วอ่ะ
เฮ้ยบอกกล้องมาเลยเฮ้ย
ทำไมอ่ะ ไปแล้วนี้ได้ไหมหรือยังไง
ได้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 
ไปได้นะ ไม่ไปหรอก
มันบอกจระเข้ เข้บ้าอะไร
ไปตอนนี้มันเด็กมันเที่ยว
เฮ้ยแล้วนี่ทำไมมันเป็นสองแยกอ่ะ มันเป็นสองแยก มันเป็นสองแยกใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม
ได้ได้ป่ะตรงนี้อันนู้นเป็นอะไร
ตรงนี้แยกหนึ่งตรงนี้แยกหนึ่ง
ตรงนี้มันเป็นคลองอ่ะมันจะไปทะลุตรงนี้
คุณผู้ชมครับเนี่ยมันเป็นสองแยกครับตรงอ่า
มันเป็นไอเคน้ำจืด
ฝั่งทางอ่าทางนี้ก็ทางนี้ก็ไปได้นะและอีกแถบหนึ่งก็ไปได้ครับไปได้ครับ ไปไปไปวนวนไปโน่นหน่อยแล้วกลับเลย
รู้ล่ะ
ไปครับไปครับ เราอยู่กับเอกท่าไม้ครับเอกท่าไม้ครับนี่ฮะ
คนจันทร์ไปแล้ว
เออเป็นคนจันทร์ไปแล้วใช่ไหมแล้วน้องชื่ออะไรน้องอีกคนชื่ออะไร
คน
ชื่ออะไรนะ
ปิ๊กครับติดเครื่องอ่ะ
น้องติ๊กครับน้องติ๊กครับน้องติ๊กครับ ติ๊กมีแฟนยัง เฮ้ยติ๊กมีแฟนยังวะ มีแฟนยัง ไปครับคุณผู้ชมฮะ เลย ไปครับวนกลับครับวนกลับครับ วันนี้พี่เอกพามาเที่ยวครับพี่เอกพามาเที่ยวครับ น้ำมันหมดพอดีครับ ถึงพอดีครับ เรามีพายมาเอกมีพายมาใช่ไหม
ครับไปไป
มีพายมา <laughs> มีพายมาครับมีพายมา น้ำมันหมดก็พายกลับพอดีครับ อ้าวและแล้วเราก็มาจอดตรงเจ็ดหกห้าศูนย์ครับ โดยมี ชำนาญการเว้นครับนี่ครับอยู่ครับรออยู่ครับ บ๊ายบายหน่อยมารับดู
ไม่แรงเลยเครื่อง
นี่ครับ นี่ครับ โอ้โหหกห้าศูนย์อย่างงามครับนี่ฮะ
ร้านแต่เมื่อไหร่
ขอบคุณมากครับ
ครับครับแล้วแล้วนี่เดี๋ยวดีเจไปไหนต่อ
วันนี้เราได้มาทัศนาจรครับ <laughs> ทัศนศึกษาครับโดยมีเอกท่าไม้ครับแล้วก็มีน้องติ๊กครับน้องติ๊กติ๊กมีแฟนยัง
มีนะครับ
โอ้ยตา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 ยติ๊กมีแฟนแล้วครับโอ้โหตายกลัวแฟนรู้หรือว่าไงครับ